ดีค่ะ เรามาดูวิธีการแก้ไขนะคะ กรณีที่ว่าเครื่องเออหยอดเหรียญเข้าไปแล้วเหรียญเด้งออกมานะคะ หรือว่าหยอดเข้าไปแล้วเหรียญมันเด้งขึ้นเป็นร้อยนะคะ สามารถทานฟรีได้นะคะ ถ้าเป็นเครื่องรุ่นนี้นะคะ ให้ลูกค้ากดปุ่มนี้นะคะ กดปุ่มนี้ไปครั้งหนึ่งนะคะปุ๊บจะมีไฟขึ้นกระพริบกระพริบช้าๆแบบนี้นะคะ ลูกค้าก็กดไปอีกทีหนึ่งนะคะ กดไปอีกทีหนึ่งปุ๊บให้มันกระพริบรัวๆนะคะ พอมันกระพริบรัวๆแบบนี้เสร็จนะคะ ลูกค้าก็รีบนะคะ มาเอาเตรียมเหรียญนะคะ ลูกค้าจะต้องมีเหรียญอย่างน้อยประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ เหรียญนะคะ หยอดเข้าไปนะคะ จนหน้าจอเนี่ยขึ้น สามร้อย นะคะ คือหยอดไปเรื่อยๆนะคะ หยอดให้ต่อเนื่องนะคะ จนกว่าหน้าจอขึ้น สามร้อย นะคะ แล้วลูกค้าก็ไปปิดเครื่องด้านข้างนี้นะคะ ไปปิดเครื่องตรงสวิตช์สีแดงด้านข้างนี้นะคะ ปิดแล้วก็เปิดใหม่นะคะ ก็จะหายนะคะ แต่ถ้าไม่หายนะคะ จะต้องเข้าไปดูในโหมดการทำงานนะคะว่าลูกค้าไปปรับโหมดตรงที่เมนูที่หกที่เจ็ดอ่ะเป็นเลขถ้าบางรุ่นมันจะเป็นเลขสิบนะคะ กับเลขหนึ่งเดี๋ยวต้องมาเช็คดูอีกรอบหนึ่งนะคะ ถ้าเกิดเซตเหรียญแล้วยังไม่ได้นะคะ ค่ะ ขอบคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ